เทคนิคการทำข้อสอบของครูพลอยก็คือหนูได้ IELTS Listening 8.5 ค่ะอันนี้ก็คือแบบดีใจมากๆ ก็คือครูพลอยเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้หนูได้ IELTS Listening 8.5 เลย สวัสดีค่ะ หนูชื่อข้าวปั้นนะคะ เป็นเด็ก 68 ค่ะ ตอนนี้นะคะก็ติดมหาวิทยาลัยในรอบ Portfolio ไปแล้ว ในคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดี มหาวิทยาลัยมหิดลค่ะ สำหรับวิธีเตรียมตัวเข้ารอบ Portfolio นะคะ ก่อนอื่นเลยก็คือศึกษาเกณฑ์ของคณะแพทย์รามาปี 68 ค่ะ Requirement ของทางคณะนะคะ มีทั้งหมดหลักๆ 3 อย่างในปีนี้ ก็คือ 1 ใช้เกรด หรือว่าใช้คะแนนสอบอื่นๆ ในการยื่นค่ะ ตรงส่วนนี้ก็คือสามารถศึกษาจากเกณฑ์ของคณะแพทย์ได้โดยตรงค่ะ อย่างที่ 2 คือคะแนนภาษาอังกฤษค่ะ สามารถเลือกสอบได้ระหว่าง IELTS หรือว่า TOEFL IBT ค่ะ ส่วนสุดท้ายก็คือผลงานนั่นเอง คณะแพทย์รามาในปี 68 นะคะ ให้ส่งทั้งหมด 10 กิจกรรมค่ะ แบ่งออกเป็น 3 กิจกรรมเด่น แล้วก็ 7 กิจกรรมย่อยค่ะ ในวิธีการเก็บเกี่ยวผลงานของหนูนะคะ ก็คือพยายามที่จะเข้าร่วมกิจกรรมให้หลากหลายมากที่สุด เพื่อที่จะดึงศักยภาพของเราให้ออกมาให้ครบทุกๆ ด้านค่ะ โดยอ้างอิงจาก 15 Core Competencies for Entering Medical Student ค่ะ ก็คือเป็น 15 คุณสมบัติหรือ 15 skill ที่คนที่อยากที่จะเป็นนักศึกษาแพทย์เนี่ยควรมีค่ะ ยกตัวอย่างเช่นนะคะ กิจกรรมที่หนูยื่นเนี่ย ก็จะมีกิจกรรมด้านวิชาการ กิจกรรมอื่นๆ นอกเหนือจากการเรียน แล้วก็กิจกรรมจิตอาสาค่ะ เวลาเขียนอธิบายผลงานเนี่ย ก็คือพยายามที่จะใส่ 15 core เนี่ยเข้ามาให้ได้แบบครอบคลุมมากที่สุดเนาะ ไม่ว่าจะเป็นเช่นกิจกรรมจิตอาสานะคะ ก็เขียนได้เลยว่าสิ่งที่ได้ก็คือสิ่งที่พัฒนาเนี่ย ก็จะมี teamwork communication skill social skill service orientation อย่างนี้เป็นต้นค่ะ สาเหตุที่หนูอยากเข้าคณะแพทย์รามานะคะ ก็คือต้องย้อนไปเมื่อ 3 ปีที่แล้วเลย ก็คือตอนนั้นนะคะ เป็นตอนที่หนูกำลังค้นหาตัวเองอยู่ว่า อยากเข้าเรียนคณะไหนมหาวิทยาลัยอะไร ตอนนั้นก็คือไปสะดุดกับโพสต์โพสต์หนึ่งค่ะ เป็นโพสต์ของ Instagram PD ศิริราช เป็นการเชิญชวนลงทะเบียนฟังบรรยายนะคะ งานวิจัยของอาจารย์จากทั้งคณะแพทย์ศิริราช และก็คณะแพทย์รามาค่ะ พอหนูได้ลงทะเบียนเข้าไปฟังแล้วหนูก็รู้สึกว่าอาจารย์จากคณะแพทย์รามาเท่มาก คืออาจารย์ทุกคนเนี่ยมีความเป็นตัวของตัวเอง แล้วก็ทัศนคติอาจารย์นะคะ เป็นแบบทัศนคติที่หัวสมัยใหม่มากๆ หนูก็เลยรู้สึกว่าอยากจะเป็นนักศึกษาแพทย์รามาเพื่อที่จะได้เข้าไปเรียนกับอาจารย์ค่ะ หลังจากนั้นนะคะในช่วงม.5 เนี่ย หนูก็ได้เข้าร่วมกิจกรรม Open House ของคณะแพทย์รามาค่ะ ได้เห็นบรรยากาศของมหาวิทยาลัยมหิดล ได้เห็นหลักสูตรของคณะแพทย์ แล้วก็ได้ปรึกษากับรุ่นพี่ที่เรียนคณะแพทย์รามาจริง ๆ ค่ะ ก็ค้นพบว่าคณะแพทย์รามานี่แหละ คือที่หนูอยากเรียนมากๆ คือสังคมบรรยากาศทุกๆอย่างคือแบบที่ที่ถูกต้องเลยค่ะ อย่างที่ได้บอกไปนะคะว่า requirement ของทางคณะแพทย์รามาเนี่ยจะมีอยู่ 3 อย่างหลักๆ ก็คือใช้เกรด ใช้คะแนนภาษาอังกฤษ แล้วก็ผลงานค่ะสำหรับคะแนนภาษาอังกฤษนะคะ หนูเลือกที่จะสอบ IELTS ค่ะ เพราะว่าหาสนามสอบง่าย แล้วก็ลองศึกษาลักษณะการสอบดูก็รู้สึกว่าเราน่าจะทำได้ดีค่ะ หลังจากที่ตัดสินใจได้แล้วนะคะว่าจะสมัครสอบ IELTS หนูก็ตามหาคอร์สเรียนอย่างหนักเลยค่ะ เพราะว่าหนูมองว่าในระยะเวลาที่สั้นขนาดเนี้ยไม่น่าจะอ่านเองไหว แล้วก็ถ้ามีติวเตอร์หรือมีครูคอยช่วยไกด์เนี่ยก็จะทำให้ย่นระยะเวลาในการเตรียมตัวได้ค่ะ หนูก็ตามหารีวิวทั้งแบบ Facebook Google YouTube TikTok จนไปเจอรีวิวของคอร์สเรียน IELTS ครูพลอย Berante ค่ะ หนูก็รู้สึกว่าเฮ้ยเป็นบรรยากาศการเรียนที่แบบผ่อนคลายจังเลย คุณครูแบบมีเทคนิคดีๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เหมือนเป็นคอร์สที่ราคาดีมากๆ ตอนนั้นเหมือนได้ส่วนลดด้วยเหลือประมาณ 7,999 บาท ก็คือเป็นราคาที่ affordable ค่ะ ก็เลยอ่ะสมัครเลยไม่คิดเยอะ หลังจากที่ลงคอร์ส IELTS ของครูพลอยนะคะ หนูก็รู้สึกว่าหนูชอบเทคนิคการสอนของครูพลอยมากๆ เพราะว่าครูพลอยเนี่ยย่อยจากเรื่องยากๆ ให้กลายเป็นเรื่องที่ง่ายขึ้นมากๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสอนปูพื้นฐานเลยตั้งแต่ grammar ทำให้หนูเข้าใจหลักการของไวยากรณ์ภาษาอังกฤษมากขึ้น แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ครูพลอยเนี่ยสอนเทคนิคในการทำข้อสอบ IELTS ทุกรูปแบบทุก part เลยค่ะ ยกตัวอย่างเช่น part listening ที่หนูภูมิใจมากๆ ก็คือครูพลอยเนี่ยสอนเลยว่าโอเค 1 2 3 วิธีการทำข้อสอบเนี่ยควรเริ่มจากตรงไหน ยกตัวอย่างเช่น ควรเริ่มจากการอ่านคำถามกวาดตามองให้ครบทุกอันก่อน เราถึงจะรู้ว่าเราควรที่จะจับจุดฟังที่ตอนที่speaker พูดตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จนแบบพอหนูได้เรียนรู้เทคนิคการแบ่งเวลา เทคนิคการทำข้อสอบของครูพลอย ก็คือหนูได้ IELTS listening 8.5 ค่ะ อันนี้ก็คือแบบดีใจมากๆ ก็คือครูพลอยเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้หนูได้ IELTS listening 8.5 เลย หลังจากเรียนคอร์สจบนะคะ สิ่งที่เห็นได้ชัดมากที่สุดก็คือความกล้าที่จะใช้ภาษาอังกฤษของหนูมากขึ้นค่ะ เพราะว่าตอนแรกเนี่ยจากที่เรียนภาษาอังกฤษมาก็รู้สึกว่าเราไม่ได้แบบเก่งภาษาอังกฤษขนาดนั้น grammar เราก็ไม่ได้เป๊ะ สำเนียงเราก็อาจจะแบบไม่ได้พูดถูกทุกคำอะไรอย่างเงี้ยค่ะทำให้หนูไม่ค่อยกล้าพูด ไม่ค่อยกล้าใช้ภาษาอังกฤษ แต่พอเรียนกับครูพลอยก็คือทำให้หนูรู้ว่าเราพูดไปเลย เขียนไปเลย อ่านไปเลยทำไปเลย ถ้าผิดก็คือถือว่าเป็นสิ่งที่ดี เพราะว่าเราจะได้เอาจุดที่เราผิดพลาดมาพัฒนาต่อในอนาคตค่ะ คือทำให้หนูรู้สึกว่าหนูกล้าที่จะพูดมากยิ่งขึ้น กล้าที่จะผิดมากขึ้น เพราะว่าพอผิดแล้วเนี่ย ก็แปลว่าครั้งต่อไปเราจะทำได้ดีขึ้นนั่นเองค่ะ อันนี้คือสิ่งที่แบบพัฒนามากๆหลังจากเรียนกับครูพลอย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือทักษะภาษาอังกฤษของหนูเนี่ยก็ดีขึ้นมากๆเช่นกันค่ะ ไม่ว่าจะเป็น part listening การ reading writing หรือว่า speaking ก็คือทั้งหมดเนี้ยสามารถเอามาใช้ในชีวิตประจำวันได้จริงๆค่ะ ไม่ใช่แค่การสอบ IELTS อย่างเดียว เช่นการฟังนะคะ ก็คือจากปกติเวลาดูหนังภาษาอังกฤษอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ต้องแบบใช้ซับตลอดเลย แต่พอหลังจากเรียนปุ๊บทักษะ listening หนูแบบก้าวกระโดดขึ้นมากๆทำให้แบบไม่จำเป็นจะต้องอ่านซับภาษาไทยแล้วอะค่ะ ก็คือรู้สึกแบบชอบตรงนี้มากๆหลังจากเรียนกับครูพลอยค่ะ สำหรับใครที่กำลังตามหาคอร์ส IELTS ที่ทั้งสนุก ไม่น่าเบื่อ มีเทคนิคในการทำข้อสอบ IELTS ทุกๆ part สามารถที่จะลงเรียนกับครูพลอย Berante ได้เลยค่ะ รับรองว่าเราจะเปิดใจกับภาษาอังกฤษมากยิ่งขึ้น เห็นพัฒนาการทำภาษาอังกฤษของตัวเอง ที่สำคัญสามารถใช้คะแนนภาษาอังกฤษในการยื่นคณะและมหาวิทยาลัยที่อยากเข้าได้เลย บ๊ายบาย